กรณีของโควิด -19 ที่ มี ย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยก็มี จุดเริ่มต้นมาจากประเทศจีนใช่ไหมคะแล้วก็สร้างความเสียหายสร้างความสูญเสียเศรษฐกิจพังทั้งโลกคนตายกันเป็นเบือเลยเนี่ยนะคะซึ่งก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น โดยวันนี้ศาลกลางแห่งหนึ่งของสหรัฐได้ออกคำสั่งให้จีนจ่ายเงินชดใช้ความเสียหายแก่รัฐมิสซูรีเป็นเงิน 24,000 ล้านดอลลาร์ค่ะคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 810,000 ล้านบาทจากคำกล่าวหาที่ว่าจีนนั้นชักนำให้โลกเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็กล่าวหาว่าจีนนั้นกักตุนอุปกรณ์ป้องกันโควิดในช่วงแรกๆทำให้เกิดความสูญเสียมากมาย กับ คนในรัฐมิสซูรีก็เลยมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นแล้วก็ให้จีนเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายด้วยแต่คำถามคือเอ๊ะกฎหมายเนี่ยข้ามไปยังจีนให้จีนมาจะต้องมารับผิดชอบแบบนี้ได้หรือไม่นะคะคำฟ้องนี้เบื้องต้นยื่นโดยอัยการสูงสุดของรัฐมิสซูรีในเดือนเมษายนปี 2020 ค่ะซึ่งเป็นช่วงแรกๆของโควิดนะคะโดยรัฐแห่งนี้กล่าวหาจีนว่าจีนได้ทำอันตรายกับพลเรือนของเขาด้วยการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดซึ่งทำให้ความพยายามตอบสนองของสถานการณ์เป็นไปอย่างล่าช้านอกจากนี้ในคำฟ้องก็ยังกล่าวหาด้วยว่าจีนจงใจที่จะจำกัดการเข้าถึงผู้อุปกรณ์ในการป้องกันและก็ทำให้ราคาของพวกแมส แอลกอฮอล์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นแล้วก็เกิดภาวะขาดแคลนค่ะโดยบรรดาทนายความของรัฐเนี่ยก็ได้กล่าวโทษการกระทำของปักกิ่งว่าเป็นตัวซ้ำเติมวิกฤตนะคะคดีนี้เคยถูกตีตกไปเมื่อปี 2022 ค่ะภายใต้กฎหมายเอกสิทธิ์คุ้มกันในอธิปไตยต่างชาติซึ่งจำกัดความสามารถของศาลสหรัฐในการลงโทษรัฐบาลต่างชาติต่อการกระทำที่ไม่ใช่ในเชิงพาณิชย์อย่างไรก็ตามต่อมาศาลอุทธรณ์ก็ไฟเขียวให้เดินหน้าคดีนี้ต่อไปได้ค่ะในคำกล่าวหาที่แคบลงกว่าเดิมเกี่ยวกับการกักตุนอุปกรณ์ในการป้องกัน ผู้พิพากษาสตีเฟน เอ็ม ลิมบอร์นะคะซึ่งเป็นผู้พิพากษารัฐมิสซูรีได้มอบหลักฐานที่น่าพอใจทำให้จีนต้องรับผิดชอบต่อการมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับพฤติการการผูกขาดการกักตุนอุปกรณ์ชุด PE ถ้าคุณจำได้ในชุดนี้ค่ะคือชุด PE เขาก็บอกว่าจีนเนี่ยมีการกักตุนชุด PE เลยทำให้ราคามันสูงขึ้นคนเข้าไม่ถึงก็เลยทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดกันอย่างมหาศาลเลยนะคะแอนดรูว์ ไบลีย์อัยการสูงสุดของรัฐมิสซูรีแสดงความยินดีกับคำพิพากษาดังกล่าวและเรียกมันว่าเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์สำหรับรัฐมิสซูรีและก็อเมริกาด้วยในการต่อสู้เพื่อให้จีนรับผิดชอบต่อการปลดปล่อยโควิดเข้าสู่โลกค่ะเขาบอกว่าจะเก็บทุกดอลลาร์เท่าที่จะเป็นไปได้รวมถึงความเป็นไปได้จากการยึดทรัพย์สินต่างๆที่จีนเป็นเจ้าของในรัฐมิสซูรี คือเรียกว่าเขาหวังว่าคำพิพากษาของศาลในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้จีนจ่ายเงินให้กับเขาเพื่อชดใช้ความเสียหายค่ะ แล้วก็เรียกว่าถ้าไม่จ่ายให้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับจีนในรัฐมิสซูรีก็จะยึดมาให้หมดเลยนะคะ ซึ่งรวมถึงที่ดินทางการเกษตรด้วย เพื่อเอามาแปลงเป็นเงิน แล้วก็จ่ายค่าเสียหายกับทางรัฐเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามแน่นอนค่ะ จีนปฏิเสธคำพิพากษานี้ค่ะ แล้วมองว่าคำพิพากษานี้จริงๆแล้วมันคือเรื่องของทางการเมืองมากกว่า โดยโฆษกสถานทูตจีนระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่ว่าสิ่งที่เรียกว่าการฟ้องร้องนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง กฎหมายหรือแบบอย่างระหว่างประเทศ จีนไม่ยอมรับและก็จะไม่ยอมรับมันด้วยนะคะโฆษกสถานทูตจีนเตือนว่าถ้าคำพิพากษาทำร้ายผลประโยชน์ของจีน จีนก็จะใช้มาตรการตอบโต้อย่างทัดเทียมกันค่ะ โดยจีนเรียกคดีนี้ว่าคดีนี้เป็นคดีที่ตลกแล้วก็ไร้สาระ แล้วอ้างว่าศาลของสหรัฐนั้นไม่มีขอบเขตอำนาจเหนือการกระทำต่างๆที่เป็นอธิปไตยของจีนค่ะ <laughs> ก็อันนี้มันก็แปลกประหลาดนิดนึงนะว่ามันศาลของอเมริกาเนี่ยจะไปตัดสินแล้วก็จะไปข้ามไปให้มีอำนาจไปยังรัฐบาลของจีนได้อย่างไรในการจะต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ จีนก็เลยมองว่าเนี่ยมันเป็นเกมการเมืองมากกว่ากับคดีนี้ค่ะ